ฟุตซอลทีมชาติไทยลงแข่งขัน เราทนได้หรือคะที่จะเห็นไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3ต้องล้มไปกับ ตาต่อหน้าต่อตาในฐานะที่ทุกท่านมาเป็นสื่อกีฬาและแฟนบอลทั่วประเทศย่อมทราบว่า เงินจำนวน360 ล้านบวกกับดอกเบี้ยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่สมาคมขณะนี้จะชำระ แป้ง ตัดสินใจว่าจะไปขอเรียนพบ กับทางคุณรวิโหลทองและทางสยามสปอร์ตเพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ยเราเคารพ ในการตัดสินของศาลขณะเดียวกันแป้งเคารพ ในความรักและคุณูปการที่คุณรวิโหลทองมีต่อวงการฟุตบอลไทยสื่อมวลชนหลายท่านที่อยู่ที่นี่เติบโตมาจากสยามกีฬา ทุกคนยอมรับว่าผู้ที่ทำให้กีฬาฟุตบอลเฟื่องฟูได้ก็คือสยามกีฬา ดังนั้นเนี่ยแป้งเชื่อว่าเมื่อได้มีการพูดคุยกับทางพี่ระวีแล้วเนี่ย ก็อย่างน้อยคงจะมีการหาทางออกร่วมกันขณะเดียวกันก็คงต้องเจรจากับปาร์ตี้ที่3คือทางทรูด้วยเพราะว่ามันเป็น3ปาร์ตี้เป็นงูกินหางกัน นี่ก็คือว่าสิ่งที่ทุกท่านถามว่าแป้งจะฟ้องหรือไม่ฟ้องถ้าตัวแป้งตัดสินใจคือแป้งฟ้องไล่เบี้ย แต่แป้งก็ต้องการทำให้ถูกต้องคือต้องเอามตินี้เข้าที่ประชุมสภากรรมการอย่างเร่งด่วน แป้งมาด้วยเจตนาจริงนะคะทุกคนคงจะเห็นใจแป้งว่า สิ่งที่แป้งเจอเนี่ย แป้งทำเต็มที่ในฐานะผู้หญิงคนแรกที่เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลของเอเชีย เข้ามาไม่มีอะไรเลยมีแต่นี่ แป้งไม่เคยดราม่านะแต่ว่าแป้งคิดว่าแป้งทำผลงานมาถึงได้วันนี้แป้งเต็มที่แล้ว แป้งแค่ขอความเห็นใจ และขอกำลังใจ จากแฟนบอล และสื่อมวลชนทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามปัญหาเหล่านี้จะต้องถูกแก้ด้วยแป้งและสภากรรมการ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคแป้ง แต่แป้งต้องมารับทุกสิ่งทุกอย่าง แป้งเป็นคนและเป็นผู้หญิงมีจิตใจทุกครั้งที่ใครเอ่ยถึงแป้งในทางไม่ดีแป้งเสียใจแต่แป้งไม่เคยโต้ตอบใครด้วยคำพูดที่หยาบคาย หรือ sarcastic ใส่ใครเลย เพราะแป้งเชื่อมั่นในความตั้งใจจริงของแป้งที่ผ่านมายังไม่จบนะคะท่านมันยังมีประเด็นพีคต่ออีกค่ะ เดี๋ยวขอร้องไห้แป๊บนึงนะคือไม่อยากจะร้องไห้แต่ว่า มันจะอ้วกอ่ะพูดภาษาชาวบ้านอ่ะ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ หลายท่านคงจะตกใจนะ เป็นประเด็นที่คณะตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินโดยท่านเลิศศักดิ์เนี่ยท่านได้ค้นพบ หลายท่านคงจะพูดว่าทำไมแป้งจึงนำเรื่องนี้มาเอ่ยขึ้นในเรื่องวันนี้ อันนี้เป็นประเด็นที่9ที่แป้งพูด นั่นก็คือ อันนี้เดี๋ยวจะอาจจะต้องขอไมค์ให้ท่านเลิศศักดิ์ช่วยแป้งนิดนึงนะคะเพราะแป้งไม่ค่อยไหวแล้ว นะคะ คงจะจำได้นะคะว่าสมาคม ได้ฟ้องสยามสปอร์ต ไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2561 โดยที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้สยามสปอร์ตจ่ายให้สมาคม 99 ล้านบาท และศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้อง สมาคมในสมัยที่แล้วได้ยื่นฎีกา แต่ศาลมีคำสั่งไม่รับฎีกา โดยที่สิ่งเหล่านี้มีลำดับเหตุการณ์ที่จำเป็นจะต้องเอ่ยให้สื่อมวลชนทราบแป้งขอความกรุณาให้ทางท่านเลิศศักดิ์เป็นผู้บรรยายถึงส่วนนี้ค่ะ
ครับท่านนายกสมาคม คุณนวลพันธ์ล่ำซำแล้วก็ท่านสื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่านนะครับที่มาร่วมรับฟังการแถลงข่าวขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ ผมในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินหนี้สินของสมาคม โดยแต่งตั้งโดยท่านนายกสมาคมตอนนั้นเนี่ยนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบสถานะและก็ทรัพย์สินของทางสมาคมก่อนที่จะ รับงานในการทำหน้าที่นายกสมาคมแล้วก็ ในตอนนั้นเนี่ยคณะกรรมการได้มีการตรวจสอบพบ ประเด็นสำคัญ เรื่องหนึ่งก็คือ เงิน จำนวน30ล้านบาทที่จ่ายให้กับทนายความ ในการยื่นฎีกานะครับในกรณีที่ท่านนายกสมาคมซึ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งเงิน30ล้านบาทเนี่ย มีความผิดปกตินะครับเนื่องจากว่า ค่าใช้จ่ายค่าทนายเนี่ยในชั้นต้นก็คือศาลชั้นต้นเนี่ยทนายความเสนอราคามาแล้วว่า จะจ่ายให้สมาคมเนี่ยจ่ายค่าทนายในศาลชั้นต้นเนี่ย 750,000 นะครับส่วนชั้นต่อไปก็คือชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกาเนี่ยชั้นละ 300,000 นะครับนี่คือข้อตกลงในการ จ่ายค่าวิชาชีพทนายนะครับผลของการตัดสินในศาลชั้นต้น ก็ปรากฏว่าสมาคมเนี่ย มีการอุทธรณ์นะครับ ถ้าอุทธรณ์ไปเนี่ยสมาคมก็จ่ายค่าทนาย 300,000 บาท ในชั้นอุทธรณ์ แต่พอถึงชั้นฎีกาซึ่งเป็นการอนุมัติแล้วก็จ่ายค่าทนาย ผิดไปจากข้อตกลงของ สำนักงานทนายความในชั้นแรกที่จะขอคิดค่าทนายแค่ 300,000 แต่สมาคมไปจ่ายค่าทนายถึง30ล้านบาท และเป็นการจ่ายอนุมัติแล้วก็จ่ายเงินเนี่ยก่อนที่จะหมดสิ้นสุดวาระของการดำรงตำแหน่งในสมัยนั้นนะครับซึ่งเราพบว่ากรณีนี้มีความผิดปกติในการใช้เงิน30ล้านบาท อาจจะส่งผลประเด็นก็คือว่าส่งผลว่า มีผลประโยชน์แอบแฝงใดกับเงินก้อนนี้ ซึ่ง อาจจะนำมาซึ่งการฉ้อโกงหรือ ประเด็นเรื่องของการฟอกเงินที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นการตรวจสอบจากข้อเท็จจริงแล้วก็ร่องรอยหลักฐานซึ่งมีเอกสารชัดเจนนะครับจากคณะกรรมการตรวจสอบที่ท่านนายกสมาคมท่านได้มอบหมายให้นะครับเราก็ โดยมีคณะกรรมการเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยทั้งผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องของบัญชีนะครับแล้วก็ด้านกฎหมายมารวมกันในการทำงานก็ใช้เวลาในการตรวจสอบอยู่ประมาณ1เดือนนะครับเราก็พบ ข้อพิรุธในตรงนี้ซึ่ง ก็ยังเป็น ประเด็นสำคัญที่ต้องนำมาพิจารณาต่อว่า เรื่องนี้จะดำเนินการอย่างไรนะครับก็เป็นประเด็น ข้อสงสัยแล้วก็ความผิดปกติในการใช้เงินก้อนใหญ่คือ30ล้านบาทครับก็ขออนุญาต นะครับก็เงินก้อนนี้นะครับที่มีการจ่าย ในชั้นฎีกาค่าทนายไปเนี่ยปรากฏว่าเมื่อยื่นฎีกาไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าศาลไม่รับพิจารณานะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าใช้เงินถึง30ล้านแต่ไม่มีการดำเนินการอะไรต่อเพราะศาลไม่รับพิจารณานั่นหมายความว่าคดีก็สิ้นสุดลงโดยอัตโนมัติเงิน30ล้านที่ให้ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาเลยตรงนั้นนี่คือผลประโยชน์ของทางสมาคมที่ผมคิดว่าท่านนายกสมาคมท่านใหม่คือท่านนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยก็คงในฐานะที่เป็นผู้บริหารสูงสุดก็คงจะต้องรักษาผลประโยชน์ของสมาคมเงินก้อนนี้เพราะเป็นเงินรายได้ทั้งส่วนภาคเอกชนให้มาหรือว่าประชาชนหรือเงินของรัฐบาล เพราะฉะนั้นเงิน30ล้านมีผลมากๆนะครับต่อการบริหารงานของสมาคมไม่ว่าเป็นการจัดการแข่งขันหรือ การดำเนินการในส่วนของทีมชาติครับก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ก็เป็นการตัดสินใจต่อไปในชั้นต่อไปของทางท่านนายกสมาคมว่าจะดำเนินการอย่างไรครับก็ขออนุญาตเรียนให้ท่านสื่อมวลชนทราบ